นู่น
ไหน ขึ้นเหรอ
น่ะ
ขวา ขวาขวา
ขวานี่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 ขวานี่นี่ ไม่เกิน
โดน
ปัดตบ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 
ตึง หมดหมดอย่างเดียวหมด
หลุด เบรกมันไม่อยู่ เชื่อพี่ยัง
เราเราปิดไม่หมดนี่หว่าเบรกเหลือบานเลยอะ
หลุด
ปิดไม่หมดอะเบรกเหลือบานเลยอะ
โอ้ยยังยิงจะโดน
สามโล ปลาเล็ก ตึง กดให้ตึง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 
ตัวใหญ่มากสามโล
ใจเย็นนะพึ่งนะพึ่งนะให้น้าเต๋อเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ผิวน้ำก่อน ให้น้าเต๋อเลี้ยงไว้ผิวน้ำก่อน
นั่นนั่นนั่น
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบช้อนหางช้อนหางช้อนหางจับ shock lead จับ shock lead
เพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเบนเบนมาใกล้ๆแล้วจับสายช็อคแล้วช้อนหาง จับสายช็อคแล้วช้อนหาง
สายสั้น พี่แดงไป เดี๋ยวระวัง
อ่าเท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 หัวเรือเทเทเลยเทข้างหน้าเท
เอ เทเทตรงหนึ่งเทตรงหนึ่งอะเทตรงหนึ่งเออ
เทเทเอาไว้เทไว้
เออ
ให้ปลาออกมาให้ตัวปลาออกมาจับสวิงอย่าจับสวิงอย่าจับปลาจับสวิงเท อ่า ยังไงก็โดนเห็นไหม โอเคปล่อยเลยครับปล่อยต่อมเลยปล่อยเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันจะได้ว่ายไปหาปล่อยเลย
ไปเลยเหรอ พี่เต๋อไม่ผักแล้ว ช้า